ชื่ออะไรครับหัวหน้า
อุ้ย
<laughs>
เปิดน้องกูเปิดน้องกู
อุ้ย พี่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 ใจเย็น เมาลั่นครับ ขอโทษขอโทษ
ชื่อคนนี้ชื่ออะไรครับ
เอาผมชื่ออิวครับ
ผมแดงกาเกียง
ผมอิวกายัง
เชี่ยเอ้ยชีวิต เออ
เตมาดื้อ กอ สวัสดีครับพี่แวน
ยังอีกเหรอยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้วว่าไงกำลังเปลี่ยนตัวเอ้ยเปลี่ยนชุด
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปรู้จักไอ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 สามกากีดัง
เออเออแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวนะวะ สามกายกินนังไอสัตว์ BURIRAM สินะสามตัว ไอสัตว์ หล่อจังวะ ไอติ๊บยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย แหมเห็นอะไรแวบๆ ติ๊บมาเช้าไว้ติ๊บ เฮดโดอย่างหล่อหน้ากากที่หลังมึงเนี่ย <coughs> นิดนึงครับกลับมาแล้ว ใครเล่นบ้างวะไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ภูเหรอหรือว่าไง เฮ้คริสเตียนเชนใครวะคริสตินคริสเตียน ก็หลายใบอยู่เหรอ
อะไรนะ นี่ กดไม่มึงกดอีเข้ามาตามเข้ามาก่อน
เอามาไอ้เอาจักรยานมาก่อนดิ
ทีนี้เลื่อนเลื่อนดูรถก่อนเลื่อนดูรถ ไอ้ซัดใจเย็น
กูต้องลบถึก
ไม่นั่นคือรถทำงาน ไม่ตอนนี้เลื่อนมาที่ออฟโรด
เริ่มมาที่อะไรนะ
ที่ออฟโรดยังออฟโรด
แป๊บนึง ออฟโรดอ่าโอเค
ใช่ออฟโรด
อ่า
ให้อ่าเลือกรถเอาตอนนี้จะได้ขนาดไหน
โห
อย่างใครวะ มีใครบ้างวะ
งบกี่บาทครับเนี่ย
แสนเดียว
อ้าวไอ้บิน
ฮะ ไม่ใช่พีน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับใคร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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่
อิวครับผมอิวผมอิว
<laughs>
อิว เอ่อ
อิวไหนบีนชัด
เออ
ซื้อคามาโชคแล้วกันเคป่ะ
เออ
อิว
มา
ให้ให้
กากินังครับอิวกากินังครับ
ให้ซื้อ <laughs> ให้ซื้อไอ้นี่ไปเลยคามาโชอ่ะ
มามาลงมาลงมานี่ กดเอ่อ กดลบกดลบกดลบออกมา ลบลงสืออะ
Backspace
มาเป่าอะไรเป่าอะไร กระเป๋า อ่า
ๆไปข้างนอกใครวะ
อะไรของแว่นเนี่ย
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าอะไรคือ
กระเป๋าว่าเรียกกระเป๋าว่าไอ้สัตว์
โหล
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ
อ่าเข้าไปซื้อเอ๊ะตามมา
ชื่อผมชื่อหมาครับ
ฮะ
ชื่อหมาครับชื่อหมา
ใครวะเสียงใครวะ
ไปเอารถ
ไอ้แม็ก
ชื่อหมากากินังครับ
เอารถมา
ไอ้แม็ก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไอ้แม็ก
เดี๋ยวบอก ทาง
<laughs>
เอ่อแปดหมื่นสอง
ไม่ใช่ครับ
แม็กแม็กอืม
ที่เขียนว่าคามาโช
ลืมเหรอวันนั้นที่เกาหลีอ่ะ
อ่า
จำจอย
ไหนขนาดไหนมองไม่ได้เออ สี่สี่สี่ประตูใช่ไหม อ่ากดกดกดไอ enter แล้วก็กดซื้อ enter กดซื้อได้ยัง กด enter แล้วกดซื้อ ได้ไหม
นู่นเปล่าออกหลังร้านแล้วมั้ง
ออกแล้ว
นู่นไงโผล่มาแล้วคามาโชอ่ะ
โอ้นี่มึงซื้อคามาโชเลยเหรอ
ขึ้นมานะน้องๆ
เฮ้ยไอ้บีนรถสวยว่ะ
ครับผมขึ้นมาน้องๆขึ้นมาเลยครับ
เออ
เฮ้ยมึงไปแวนแวนมึง
เฮ้ยเดี๋ยวรถพังมึงขับดี
เอ้ยถ้ารถพังทำไงอ่ะรถพัง
โห โหนม
แดงเลยแดง
ทำไงอ่ะ
แดง
เฮ้ยรถพังทำไมอ่ะ
เฮ้ยขอขอขอโทษครับขอโทษครับพี่ พี่ขอโทษครับ
มึงไปสอบแบบกี่เลย
เอ้ยไอ้หนุ่มชื่ออะไรอ่ะ
เออชื่อชื่อเอ้ยชื่ออะไรวะ
ๆแดงไอ้สัตว์
แดงแดงแดง
แดงแดง
ที่แดง
แดงแดง
แดงกากีนังครับ
แดงแดงกากินังครับ
ชื่ออะไรนะ
แดงกากีนังครับ
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อแสดงวิธีครับผม
ใช่เหรอ นี่คือไอ้แม็กไอ้บีนไอ้แมว
ครับ
ไม่ใช่ครับผมแก๊งกากินังครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมกากินัง
อะไรพี่ กากีนังครับ
เอวกากินัง
เอ้ยเสียงมันแตก
โอเคโอเค
เอ้ยมึงพาไปมึงพาไปร้านอาหารดิแวน
อะไรอ่ะ
เออ
พาไปร้านอาหารดิ
เออพาไปร้าน
ไปทำอะไรร้านอาหาร
ไอ้โทนี่อยู่พาไปเลย
เออพี่โทนี่อยู่
ไม่ใช่หรอ
กูบอก
แดง
ไม่ไม่
เลย
มาแดง
มัน
ไม่ตอนเนี้ยมึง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 เฉยดิ
ไอ้แบรนด์มันมีลูกแล้วเหรอสี่คนเลยสามคนเลย
ก่อน
แวนแวน
เออว่าไง
แวน
เออ
แล้วแล้วลืมขอเบอร์เขาทำไงวะ
หายแล้วโพสต์ทวิตหาเขาดิ
ทวิตยังไงวะ
ทวิตหาเขา กดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วทวิตเตอร์
เออแล้วไง
แล้วก็เห็นเห็นไอ
สวัสดีครับพี่ชาย
ไอ
เบเบน
ไอเหมือนไอ้นี่ปะ
ผมอยากลองผมอยากเอ้ยเฮ้ยผมผมอิ้วผมอิ้ว
เออกูรู้ว่ากูทวิตเป็นแล้วกูจะแท็กยังไงอะ
เออ
ผมผมผมอยากลองขับอะครับพี่
ไม่ต้องแท็กมึงก็โพสต์หาเลยคุณดาขอเบอร์หน่อยครับอะไรเงี้ย
เอาเลย
ถามว่าอะไรดาวอยู่ไหนเหรอ
เออดาอยู่ไหนขอเบอร์หน่อยครับอะไรเงี้ย
แดงขึ้นมาแดงมา
ที่มีเบอร์เอาป่ะคนชื่อดาใช่ไหม
ไอ้หมาขึ้นมาหมาหมาขึ้นมา หมาขึ้นคันนี้มา
ดาดาไหนดาผู้หญิงป่ะ
ดาผู้หญิงดาผู้หญิง
เออเบอร์เนี่ยที่มีเบอร์อยู่
พี่นี่ไวเหมือนกันนะก่อน
เจ็ดสามหกแปดเก้า
อะไรนะพี่
เจ็ดสามหกแปดเก้า
อะ
เจ็ดสามหกแปดเก้า
โหกระตุก
เจ็ดสามหกแปดเก้า
อ๋อจะตามออกไปก่อน
ไม่ไม่ไม่ขับอะไร
ไอ้แบมมึงลองไปรับมันด้วย
กูว่ารถกูว่ารถความตายพี่
กลัวแหกโค้งตายอะ
ตาย แค่ตาย
ถ้ามันไม่กลับมาผมว่ามันตาย
เอ้ยเอ้ยกลับมาเว้ย
เฮ้ยมันเฟี้ยวอยู่ ยางแตก
ไออิ๋ว อิ๋ว
ครับผม
ลงมาดิ มานี่มานี่
ครับผม
มึงได้กุญแจแล้วใช่ป่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยกดกดกดเอ L ล็อกรถ
L ครับผมลองรถแล้วฮะ
อ่ะ ลงมาพี่พี่มาลงมาพี่ อ่าลองขึ้นนี้ได้ปะไหนลองกดขึ้นนี้ อ่านี่คือล็อกแล้วคือถ้าจะปลดล็อกก็กด
โอเค
L อีกทีนึง
อ๋อนี่นี่ชื่ออะไรนะหมาเหรอ
ชื่อหมาครับชื่อหมา
หมากากีนังครับผม
หมาอิ้ว หมาอิ้ว
หมาอิ๋วแดง
หมาอิ้วแดง
โอเค เฮ้ยมานี่ลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อน มึงลงมานี่ก่อน กระเป๋าอะไร
ไอ้นะครับ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง เฮ้ย
พี่หมาบอกอะไร
สองเจ็ดห้าครับ
เท่เซแวน
คือที่แดง
รับรองว่าโคตรซิ่งรับรองว่า
กา
ไม่เอา
โคตรซิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินไปเก็บเอาเงินไปเก็บ
ไม่ต้องเก็บมันมีบัตรนิ้ว
เอาเหรอไม่แล้วทีเนี้ย คือเมื่อกูสองก็ก่อนเลยถ้าถ้าถ้ารถพังอ่ะมึงมึงมึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดิ รถพังแน่ล่ะ
โทรหาไอ้นี่ใช่ไหมเอ่อ
ไม่ต้องโทร
อ๋อ
คือ
ไอ้แว
คือไปคอนแทค
แวน ฮัลโหล
เออว่าไง
แวน
เออ
มันจะไปทำอะไรต่อ
ไป
ใช้ใช้โทรศัพท์กดอะไรอ่ะ
อยู่ร้านรถอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เขามาร้านรถ
ดูเป็นรูป เอฟหนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง
อะไรนะ
ให้เขามาร้านรถ
พูดว่าอะไรวะ
ให้เขามาร้านรถซี่
อ๋อเออมาบอกว่าให้ให้ให้มันเนี่ย
ร้านซื้อรถร้านซื้อรถ
ไปยังฮัลโหลไออิว
อ่า ไม่เสียงกระตุกวะ
ว่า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 ไงนะ
contact แล้วก็เลื่อนลงมา mechanic เห็นไหม
อ่า mechanic เดี๋ยว
อ่าแล้วกด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แล้วกด แล้วกด
กดกดกดที่โทรศัพท์ก่อนใช่ไหม phone ใช่ไหม
phone แล้วก็ contact
คอนเอ่อมึงนะ new contact เหรอ
ไม่ต้อง new contact contact คนเดียว
ไม่มี contact ไม่มี
contact
contact
อ่า
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี contact
ไม่มีที่อะไร contact
ambulance food police mechanic
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ mechanic
อ่า mechanic อ่าอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะคือ
อ่า
กดกด mechanic ขึ้นมา แล้วแล้วก็ messenger
mechanic
เออ
แป๊บนึง
เออ
อ่า mechanic โอ้ไอชิบหายหายแล้ว
เอ้ย มึง มึงจะคอทำเหี้ย
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
มึงจะคอทำเหี้ยอะไร
ก็ไม่รู้กดไปเลยเมื่อกี้อะ
ไม่ต้องคอคือคือถ้ามึงจะเรียกเคสอ่ะมึงกดส่งกดเคสเอา
แล้วมึงขอขอน้ำแวนคือยังไงนะ เอาเราขึ้นมา
เออพี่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 ชื่ออะไรครับ
พี่เบสครับเบส
ถ้าถ้าไม่เสียงมันก็ตุกวะ
แวน
ไม่คนเดียวปะ
เออ
เอาสอดขึ้นมาแล้วก็ไงต่อนะ
messenger
พี่พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
แมส messenger ใช่ป่ะ
แป๊บนึงนะ
เออ
messenger แล้วก็ send message เหรอ
และและและมาไม่ไม่ต้องพิมพ์นะไม่ต้องพิมพ์หาเขานะ
เดี๋ยวได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
อ่า
แต่ทีเนี้ยมึงกดคลิกขวามา
ได้ยินไหม
แล้วคลิกขวาเสร็จอย่าเพิ่งกดอะไรนะคลิกขวาเสร็จใช่ไหม
คลิกขวาไม่ได้
ขวาได้คือเข้าแชทไปแล้วคลิกขวาได้
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
คลิกขวาไม่ได้ message อ่ะอ่ะเปิดประตูมาปุ๊บ message แล้วก็คลิกขวา
ไม่แมส เข้า mechanic แล้วใช่ปะ message
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง contact
อ่า
แล้วก็ mechanic คลิกขวาอ่า
mechanic
เซต
อ๋อแล้วก็
send message อะ
call message เหรอ
เออนั่นแหละแล้วเข้าไป
อ่า message
message ใช่ปะ
message อ่า message เข้า message ยังมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
message ละ
mechanic ยัง
อ่าขึ้นมา mechanic ละ
ทีเนี้ยกดคลิกขวา ขึ้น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 อะไรไหมสามอันนะ
แล้วก็อ๋อ set G set จี พี เอส
อ่าเซนติเอสอย่าอย่ากดนะอย่ากดส่งนะอัน
ส่งไปเลยแวนลอง ลอง
อ่า
นี้คือกด
ส่งไปเลยส่งไปเลยส่งมาให้มัน
เฉพาะแบบว่าตอนแบบว่า
ไม่เรียกมาเลยเรียกมาเลย
รถพังอ่ะ
ลองเรียกดู
โอเคโอเค
โอเค
แล้วทำไมไอ้นี่ไอ้นี่ใครเนี่ย
ฟูดเดี๋ยวไป
เออไปโพสดีกว่า
เดี๋ยวพา พาซื้ออาหาร
อยาก อยากอยากไปซิ่งเหรอครับอยากไปซิ่งเหรอครับ
ไม่แล้วมัน ไม่แล้วมัน มันเรียกช่างมายังมันเรียกช่างมายัง มันกดเรียกช่างมายัง ไออิ๋วไออิ๋วเรียกช่างมายัง
แดงขึ้นมาแดง
ไปคันนี้ไปคันนู้น
เมื่อกี้เมื่อกี้เรียกช่างมาปะน่ะ
ฮัลโหลต้องรอคุณดาก่อนปะ
มีคนได้ยินกูปะเนี่ย
ไอ ไอแดง แดงมึงโทรหาคุณดาดิบอกเจอกันร้านฟู้ด เจอกันร้านฟู้ด
ดูเกะกะดิ
โหดับว่ะ ไอ้ เดี๋ยวซันได้ยินพี่ปะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
อ้าวแล้วมันไม่ได้ยินกูวะ
น่าน่าจะเสียงกระตุกเปล่าเนี่ยไม่ดีเปล่า <laughs> แย่งกันดึงเน็ตเปล่า
มีใครบ้างนะมีมีไอ้ไอ้แมวแมวไอ้บีนแล้วก็
ผมบอกเลยถ้าเราจัด custom เล่นกันอะ ไม่งคนในเมืองมีช็อปไงไอ้เหี้ยเบียร์อยู่มาทั้งทีมอะ
ตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาคนมาให้รู้จัก
ครับ
สามทหารเสือ
<laughs> ใช่
วัยรุ่นเกาหลี ช่วยปลูกอย่าง
สามทหารเสือไว้เรื่องเกาหลี
ใช่พี่
ใช่ใช่
มาเขาหน่อย
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
อืม
แกงกากินนะ
โอโจครับ
ตาใครแล้ว
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออตามใครอ่ะ
ตาใครวะ ตาใครตาใครวะ
หนึ่งสามเก้าครับ
ตาใครวะ
สามร้อยนี่คนนี้ เออหนึ่งสามเก้า
แม่แม่มาคุยตรงนู้นดีกว่าไปคุยตรงนู้น
อ่ะ
เอาคนนี้ออกโอเค นี่มานี่มานี่
รู้ว่ามีทางเข้าสองทาง
อ้าวใช่เหรอเข้าทางนี้ด้วยเหรอ
ยาเบโอ
บีนเบาๆดิเฮีย
โอเค
<laughs> ชื่ออะไรครับหัวหน้า
พอปะ
อุ้ย
โอ้ย
เปิดน้องกูเปิดน้องกู
อุ้ย พี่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 ใจเย็น เมาลั่นครับ ขอโทษขอโทษ
<laughs> ชื่อคนนี้ชื่ออะไรครับ
เอาผมชื่ออิวครับ
ผมแดงกาเกียง
ผมอิวกายัง
เชี่ยเอ้ยชีวิต เออก็พวกมึงอยู่ด้วยกันอะเนาะมันก็ตะโกนได้
ร้าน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 นี้มีอะไรอร่อยบ้างครับผมมีน้ำมะนาวไหมครับ
ทำไมมันขาวขาววะขาวมาเลยวะ
ผมขอดูเมนูผม
อ๋อเข้าใหม่เหรอ
เออแบบไม่โหลด
ขาวปืดเลยออกทางไหน
มันไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
ประตู
นี่คนใครนะ
อ่ะที่หมาที่หมา
อาจารย์เตียวอาจารย์เตียว
ดีครับ
<laughs> โอ้ยนี่มาด้วยกันไหมเนี่ย
อันนี้หมาครับหมากากีนังครับผม
หมาครับหมากากีนังครับ
แขนหายไปไหนแล้ว
แต่ว่า
แขน
เฮียหมาเฮียหมาเจ็บคอผมผมพูดได้แล้วกัน หมากากีนัง
เหี้ยไม่นานแล้วชีวิต
ไม่โหลดอ่ะทำไมอ่ะแม่ไม่โหลดอ่ะ
ต่อมาเอาเข้าใหม่ ไม่ต้องก็ได้มั้งไม่ต้องออกก็ได้อยู่นี่แหละยืนอยู่
อ๋อนี่มันคือเป็นอ๋อมันเป็นผู้นำ
ไม่โหลดแล้วโหลดแล้ว
ไอ้เหี้ยสอนเหมือนลูกเลยตอนเนี้ย
อ๋อเป็นโค้ช
ไอ้เหี้ย
โค้ชเหรอว่าโค้ชเหรอ
อัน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 นี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อโทนี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโทนี่รักแก่น
โทนี่จาช้ากูอยู่เลย
โทนี่จ้า
อารมณ์มันดีว่ะไอ้เหี้ย
โทนี่บุรีทำเองหรือเปล่า
ช้ากูอยู่ไหน
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่สนุกว่ะ
ช้ากูอยู่ไหนหมา พี่หมากูเหมือนพี่หมากูเหมือนนี่จัดอะนาแอดอะ
เชีย
เฮ้ย
นี่คือนี่คือ
ครับ
สามพี่น้องเหรอ
ครับผมแต่มีครับ
หน้าตามึงไม่เหมือนกันเลยอะ
ใส่ไหน
อ๋อ คนคนละพ่อคนละแม่ครับผม
ไหนมันโชว์พลังนี้พลังบูมอ่ะ
โอ้ไปแล้วคอพังแล้วเนี่ย
คุณไม่อยู่ไง
อ๋อ
คุณไม่อยู่ไง
โอเค
ไปซื้อข้าวไปซื้อข้าวก่อน
อาหารเต็มโต๊ะเลยมึงเหยียบเหรอไอ้แดง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไหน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 ไอ้ไอ้แดงมัน
เฮ้ยครับพี่น้องกันพี่น้องกัน
ไอ้แดงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องกัน
เฮ้ย
หาหาต่อยกันไอ้สัตว์
โดนโดน
เฮ้ยโดนปรับโดนปรับโดนปรับเยอะโดนปรับเยอะ
เดินปรับเดินปรับใจเย็นเย็นหมา
ไอ้เหี้ยแต่งตัวเอ้ยไม่แต่งตัวแต่งตัวเป็นคนเดียวแล้วมึง
ครับผม
ฉลาดเหรอฉลาด
พอดีผมพอดี
ฉลาดเลยนะ
พอดีผมมาผมผมผมมาจากเกาหลี
ฉลาดฉลาดนะมึงอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้แดงไอ้แดงบอกอะไรแดง
ครับ
บอกอะไร
แต่งตัว
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอะไร
เจอหญิงที่แดกก่อนแล้วคนแรก
กระเป๋าอ่ะแป๊บนึง
แต่งตัวแบบนี้
ไม่ไอ้เหี้ยได้แดกก่อนเลยเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ยนี่ขึ้นรถไปเขาคนแรกเลย
หนึ่งเก้าสาม
ทำตัวเหมือนไอ้แวนเลยดีกว่า ไอ้แวนทำตัวเหมือนนิสัยเหมือนไอ้คิวอ่ะ
หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสาม
ใครวะพี่คิว
หนึ่งเจ็ดสองครับหนึ่งเจ็ดสองครับ
เนี่ยทีเนี้ยทีเนี้ย
สองเจ็ดห้าครับ
อะไรพี่พี่พี่ได้แล้วพี่หมาไอ้สัตว์มึงได้อะไรไอ้เหี้ยนี่
เอาเอาเอาอีกครับเอาอีกครับ
ไม่ทีเนี้ยมึงไปลองไปลองไปลองซื้อข้าวดิ
ต้องเข้าใจนะว่าสวย
ข้าวตรงไหนอะตรงไหนอะ
เนี่ยมึงไปเนี่ยไปบอกเชฟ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 
ทุกคนเนี่ยใครภาพภาพไปด้วย
เชฟปะตุ๊ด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 เอล สิบ
เฮ้ยเชื่อครับเสียงดังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ดีครับ
ผมซื้อของนะครับ เขาไม่คุยกับผมอ่ะ
นี่คุยกับคนแรกนี่
คนไหนครับ
พี่มลี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามคนมีสามคนเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาซื้อของต้องทำไงบ้างครับผมพูดเล่นใหม่ไม่รู้อะไรเลย
โอ้โห
โอ้โหหนักใจเลยนะครับ
ก็
พี่หมาครับเป็นคนกลางแล้วพอนี้
มาคนสองก่อน
ให้คุยกับคนกลาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรขายบ้างครับ
มีมี
มีอะไรขายบ้างครับ
มีโจ๊กมีข้าวผัดมีสเต็กครับ
ออนที่ไม่มีขายครับ
เอาอะไรก็ได้ครับ
อะไรวะไม่มีขายอ่ะพี่พี่หมาอะไรวะพี่ เอาไม่เล่นอ่ะ เอา
ไปเลยพี่หมาพี่หมาลงไปก่อนเลยไปเอาคนอื่นเอาคนอื่น
ยิ้วเนี่ยยิ้วเนี่ยยิ้วน่าจะได้อยู่
ไม่ครับไม่ครับส่งมาส่ง
คนกลางคนกลางไอ้สัตว์
ครับผมไม่ครับ
พี่หมาชงชงแบบแบบเข้มๆเลยอ่ะ
เอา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 คนเดียวไปคุยดิ
คุยสิไอ้สัตว์
เอา
แป๊บแป๊บแป๊บพี่หมามานี่หน่อยพี่หมาแป๊บนึง
เตรียมเตรียมเตรียม
พี่แวนพี่แวนแวนแวนมานี่หน่อยแวนแป๊บนึง
อ่า
ไอไอบีนไอบีนน่าจะเป็นไอบีนไอแม็กไอแม็ก
ฮัลโหลครับใครใครเปิดเพลงอ่ะปิดปิดปิดได้ป่ะเพื่อนผมมันไม่ได้ยินอ่ะ
โอเค
มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอ้ากูต้องทำเลยเนี่ย
ครับ ไม่ไม่ใช่พอดแฮ่อะไรไม่ใช่
เอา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 
ครับผม
เอา
เอา
ว่าไง
ต้องผมเชี่ยเลยคุยดิ
สวัสดีครับ
มีมีอะไรขายบ้างครับเฮ้ยอย่าแย่งคุยดิ
ไอ้ก็คุยทีละคนเออทีละคนเอา
ผมมีอะไรขายบ้างครับ
มีมีโจ๊กมีข้าวผัดมีสเต็กครับ
มีอะไรบ้างนะครับ
มีโจ๊กมีข้าวผัดมีสเต็ก
ใคร
เหมาเหมาเหมาหมดเลยได้ไหมครับ
ฮะ
ไอ้สัตว์
ไม่ถึงเหมาข้าวเหรอเหมาข้าวเหรอ
อ๋อเหมาหัวใจเอ้ยอะไรอ่ะมันไม่ได้ ไปแล้วเออ
วันนี้ไอ้
ไปไหนอ่ะ
ไป
เชฟคนกลางนี่ใครวะ
ไปไหนเนี่ยไปไหน
อะไรของพวกแม่งวะ
เอ้ยไปไหนวะ
โจ๊กเอาไว้กินนี่ถูกไหม
โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
มึงฟังก่อนดิ
เออฟังก่อนดิโจ๊กอ่ะโจ๊กอ่ะมีสำหรับไว้กินที่นี่สองร้อยห้าสิบ
อ่า
แล้วก็ข้าวผัดอ่ะมึงมึงมึงเห็นความเครียดปะ
อ่าเห็น
อ่าคือถ้ากินข้าวผัดอ่ะจะได้แค่อาหารไม่ได้ความเครียดคือความเครียดจะไม่ลด
อ่า
ถ้ากินสเต็กอ่ะความเครียดลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็ได้อาหารด้วย
อ่า
อ่า
งั้นคนรวยๆแบบพี่ก็ต้องกินสเต็กดิน้องไปลุย
ไม่กูไม่กูให้เงินไปแล้วเอาแค่นั้นแหละกูไปซื้อเอา
อ่า
อะไรวะ
เอาสเต็กสิบที่ครับพี่
เชฟข้าวผัดซองครับ
กระเป๋าหนึ่งสามเก้าค่ะ
เออ
ดีครับเอาสเต็กครับ
คนแรกเลยค่ะ
ได้ยินครับ
สเต็กครับ
กดกดอะไรดูกระ
กระเป๋าห้าเก้าครับ
คนแรกเลย
กดไลค์อีกทีกดไลค์
ขนมโบขายข้าวหน่อย
กดกดกดดูเลขตัวเองอะพี่
เพจอัพ
กดเลขอะไรครับ
เพจอัพเพจอัพ
โคตร
หนึ่งอะไรครับแล้วผมรู้ขึ้นไงวะเนี่ย
วายวาย
กดไว้
สองเจ็ดห้าครับสองเจ็ดห้า
เก้าสองหนึ่งเก้าสาม
พี่โทพี่โทมานี่หน่อยดิพี่พี่โท
ทำไงครับ
อะไร
อ่ากดกดเปิดกระเป๋าแล้วก็คิดตังค์
ว่าซื้อให้มันดีกว่ามั้งข้าวเนี่ย
เออ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ เป่าอะไรนะครับเพลงมันดัง
กระเป๋าหนึ่งห้าสามครับ หนึ่งห้าสามฮะ
สวัสดีครับผมมาซื้อสเต็กครับ
ครับนู่นคนสุดท้ายเลยครับ
คนสุดท้ายเหรอ
นี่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 
สวัสดีครับผมมาซื้อสเต็กครับ
กระเป๋าหนึ่งสามเก้าค่ะ
เลขอะไรนะครับ
สามเก้าผมต้อง โอนให้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งห้าสามครับ
ผมผมเอาสองอันครับ
กระเป๋าแปดห้า
ขอบคุณค่ะ
แล้วโอนตังตรงไหนครับ
กดเอาดีกว่าตรงสมุดถ้าโอนมันเสียค่าโอน
นี่มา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 นี่สองคนมานี่มาสองคนมานี่มานี่
กดตังกดตัง
นี่มานี่เดี๋ยวพี่จะสอนเอ้ย
ไม่เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยไอหมา
เดี๋ยวไปมึงพี่จะบอกบอกวิธีวิธีจ่ายเงิน เอามือเป็นรูปตัวที
ตัวทีทำไงในในชีวิตจริงเหรอ
ทำทำไงครับ
มึงกดทีอ่ะคีย์บอร์ดอ่ะ
อ่ะกดแล้ว
เห็น cash ไหมเงินอ่ะเห็นไหม
cash cash
เห็นรูปเงินอ่ะคลิกขวา
อ่า
แล้วก็มอบ
มอบ
ใช่
เราก็ใส่จำนวนเงินแล้วก็ใส่เลข
ใส่เลขกระเป๋าใช่ถูกไปซื้อใหม่ไป
จ่ายเงินเขาจ่ายเงินเขา
ให้มันจีบมาดิดิ
ฮะ ไม่จีบมาลีเหรอ ร้านเหล็ก ทันไหมน่ะ
ทำอะไรกันเฮ้ยทำอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
นายพรานมาจับเสือ
เอ้ามันลบไปแล้วพี่
นายพรานมากับ
ใช่ป่ะพี่พล
ใช่ไหมพี่พล
ใช่เตย เอาเลยไอ้ก้าพี่จ่ายคุยแล้วก็คุยเลยดิเต็มที่
อะไม่แต่แต่ไอแซมไม่ค่อยอาบน้ำนะ
อ้าวหนูก็ไม่อาบเหมือนกัน
โอ้ยอยู่ด้วยกันได้
ทำไมหนอ
กูบอกให้พวกทันเล่นแบบนี้โดนน้องกูไปเยอะแล้ว
ฮะ พี่พลก็พูดแรงเกิน
สักวันเราคงได้เจอหน้ากัน
ไม่
หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
ไม่
เฮ้ย
เธอหมิ่นอะไรปะ
เรียบร้อยครับ
ว่าอยู่เหมือนกัน
ซื้อยังซื้อยังซื้อยัง
เรียบร้อยครับ
นี่เดี๋ยวบอกวิธีกิน
มาดูมาดูคู่นี้
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋า
มาดิมาดูดิเอามาดูดิ
เปิดกระเป๋ามาเสร็จปุ๊บเอาเอาของที่จะกินอ่ะไปใส่ไว้ในช่องช่องไหนก็ได้หนึ่งถึงห้า ใช่แต่เวลาเวลาจะกินก็กดกดกินแต่ห้าม ห้ามขึ้นรถเวลากินอาหารห้ามทำอะไรเลยอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะ ไม่งั้นมันจะ cancel รอรอจนหลอดหมด
มีมีชื่ออะไรบ้างนะขอที
แดงครับแดงครับพี่
ชื่อหมาครับ
แดงกากิชื่ออะไรนะ
อิวอิวครับอิว
หมากากินัง
คิดว่าตอนนี้ใครจีบหญิงดีสุดตอนนี้สามคนนะ
ใช่นะครับโอ้นั่นเป็นพี่แดงครับผม
แดงครับไอ้แดงเลยครับ
แดงครับแดง
ได้จีบคนนี้หน่อยดิโสด
ไหนผมโดนกระทืบเขาบอกว่า
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
อ๋อใช่เหรอ
ไหนลองหน่อยดิลองหน่อยดิ test ดิ
ลอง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 ของ
เอ้ยแขนเป็นไรครับ
ลองแขนเป็น
แขนเป็นฟอค่ะ
ฟอเปล่า
โอเคครับไปไปครับ
เอาเอาเฮ้ยเอาอีก
ไหวจังวะ
เอาเอาเอา
เอาโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปได้อยู่
ผมว่าผมน่าจะสู้เวทนี้ไม่ไหวครับพี่
อ๋ออันนี้เอาตู้มือไป
กดกดกดลุกตัวอะไรอ่ะ
เอาเอาของผมไหมครับแบบฉีกๆเลยของผมอ่ะ
เอาเอาดิ
มามามา
ชายเมียง
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ย
ต่างไม่ต่าง
ใครมาใครมาหาใครมาหา
เฮ้ยมีคนมาวะรู้จักเหรอ
แดง
เดี๋ยวผู้หญิงนี่นี่คือนี่คือเดินมานี่คือรู้จักรู้จักรู้จักสาวคนนี้ครับ
หมายแดง
อ๋อเพื่อน
อ๋อแล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะขายเป็นแฟนครับ
พี่แดงครับ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับผม เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับพี่
เออเขินเลยโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวคุกเข่าบ่อยกดขึ้นมาอีกทีไหมกดขึ้นมา
ไอ้นี่
โอ้ยเติมบ่อยบ่อย
เติมเติม
โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่เลบานอน
เฮ้ยต้องเออเออแล้วแบบว่าคิดว่าอยากจีบใครสามคนแล้ววิ่งที่ยืนอยู่
ผมผมอยากได้ผมอยากได้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาจริงผมได้หมดนะผมไม่เกี่ยงนะหมดนั่นอ่ะ พี่คุยผมได้หรอพี่โทนี่
เฮ้ยคุยเองดิเรื่องหญิงอะ
ดิ
ผมโดนเล่นเปล่า
ไม่โดนไม่มีใครกล้าทำหรอก
ใครจะเล่นมึงวะ
โอ้เยอะแยะเลยอ่ะพวกเด็กพี่หมาเนี่ย
อ๋อถอดหน้ากากเหรอ
เอาแล้วพี่แดงพี่แดงพี่แดงมาแล้ว
กินข้าวปะ
เขามีแล้วเขาเพิ่งซื้อมา
เอาซื้อก่อน
เฮ้ยอิ๋ว
ครับผม
ไปเลย
สักคน
มันหนึ่งไปซัดไปไปไปซัดอะไรอย่างงี้นะพี่แบบวิ่งไปปุ๊บแล้วก็อย่างงี้ได้ปะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ขอชม
ขอชม skill จีบสาวนะว่า
โอ้ผมไม่จีบใครมานานแล้วดิครับ
เฮ้ยต้องลอง
อ๋อแล้วแต่เออคุณพี่ครับมามามาหานี่หรือเปล่ามาหาแดงหรือเปล่าเออกูทำแล้วโกรธวะ
ชี้บ่อยนะ
อันนี้ไปไหนตอนเนี้ยเราจะไปทำอะไรกันอ่ะ
เอ้าแล้วผู้ปกครองไปไหนเนี่ย
กูทำแล้ว
ไม่รู้
โกรธ
เนี่ยผู้ปกครองหายวะ
แวนทิ้งกันแล้วครับผม
ป้าป่าแวนอยู่ไหนป้าป่าแวนอะเรียกมาว่าป่าแวน
อยู่หน้า
ไหนอะไม่ไม่ไม่ทำอันนี้หรอ
นี่นี่อยู่นี่
เราอยู่ไหน
ฮัลโหลอยู่ข้างนอก
นี่คือเรามาซื้อข้าวอ่าซื้อข้าวเสร็จยัง อ่ะไม่ไปแล้วทีอ่ะ
ป่ะ
โอเคไปกัน นี่มีเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับเนี่ยผมถามว่า
นี่ไงพ่อมาแล้ว
โอ้โห สั่งขี้มูกไปนะครับ
นี่คือมีเพื่อนใหม่ชื่อแดง
แล้วที
มีเบอร์มีเบอร์แดงไหม
โคตรบ้ากามเลย
โคตรบ้ากาม
อยากอยาก
ทำงานหรือเปล่าครับ ถ้าสมมติถ้า แดงเขาเขาอยาก
ไม่ไปเปิดห้องวะแซม
ไปทำได้ไหม
เออห้องแลนเขียวได้มีห้องห้องมีตั้งเยอะ
ก็ไปได้
ชอบแบบสาธารณะดิ
อาหารก็ไม่เว้นเนาะ
อะไรนะ
Running away, we live for today. Young and so bold, never get old.